สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับ Taryuji กับ Taryuji Channel นะครับวันนี้เราอยู่กับ Blade and Soul เหมือนเดิมนะครับหายหน้าหายตากันไปนานเลยอาทิตย์ที่แล้วงานเยอะ และเดี๋ยวอาทิตย์ถัดไปงานผมก็จะเยอะอีก <laughs> เมื่อไหร่ถึงจะได้เลิกทำงานแล้วแบบมีเงินใช้สักที <laughs> ก็ต้องทำกันต่อไปนะครับ ชีวิตคนเรานี่ไม่มีวันที่จะแบบว่านั่งกินนอนกินเฉยๆหรอก เราจะต้องหา activity ทำเรื่อยๆนะครับ ดูเห็นไหมอย่าเพิ่งเหนื่อยสิลูก <laughs> ไม่เอาไม่เอาอย่าเพิ่งเบื่อ บิดคอคอจะหักแล้วนะวันนี้เราอยู่กับ Blade Dancer ที่บอกว่าเราจะมา review มัน ก็ เหมือนเดิมนะครับกับ skill ของ Blade and Soul เนี่ยมัน review มันไม่เหมือนกับ ไม่เหมือนกับ Dragon Nest เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเมื่อยละเมื่อยละ เมื่อยแล้วเหรอ อย่าเพิ่งเมื่อยสิ อ่ะ Blade Dancer มีอยู่2ธาตุคือลมกับสายฟ้านะครับ2ธาตุนี้ต่างกันอย่างไร ผมมองว่าไม่ค่อยต่าง แรกๆไม่ค่อยต่าง เดี๋ยวต้องดูเลเวลหลังๆอาจจะต่างนะครับ คือลมผมมีคนเอ๊ะ AOE มันน่าจะเท่ากันนะ มีความรู้สึกแต่ตรงนั้นช่างมันเถอะครับ เอาเป็นว่าผมจะไม่บอกเรื่องรายละเอียดอะไรของมันสักเท่าไหร่ เพราะว่าดูเหมือนว่ามันก็จะไม่ค่อยมีอะไร นะครับ skill level 2เนี่ยผมจะใช้ลด damage นะ ดาบสายลมใช้ลด damage เพิ่มขอบเขตเนี่ยใช้ ไอฟันเนี่ย คือมันเป็น skill ทำ damage อะเนาะ เนี่ยเอาตามเอางี้ดีกว่า ผมขี้เกียจอธิบายดูเอาแล้วกันว่าผมอัพไง <laughs> คนอื่นอาจจะมี trick ที่แตกต่างจากนี้ก็ลองดูนะครับ เลเวล2เนี่ยผมอัพ damage อัพขอบเขต อัพป้องกัน แล้วก็อัพเพิ่ม damage นะครับ พลังดึงดูดผมใช้ความเร็ว เพื่อที่ว่ามันจะได้ลด cooldown นอกนั้นไม่มีอะไรแหละ จิตพิทักษ์เนี่ยผมใช้ฮิวธรรมดาไม่ ได้เป็นเกาะ ผมใช้ฮิวธรรมดาลด damage 5 ครั้ง นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเสริมความแข็งแกร่งเนี่ย มันจะแบบว่าเพิ่ม damage ขณะใส่ดาบทมิฬ 40% แล้วเพิ่มอีก 100 ขณะใช้คมดาบทมิฬ นะครับ จนตอนนี้เนี่ยคมดาบทมิฬเนี่ยมัน skill ไหนวะ ขอหาแป๊บ อันนี้มันดาบพายุ ดาบสายฟ้า แทงวิญญาณ จู่โจมสวน นี่นู่นนั่น ไม่เห็นมีเลย แต่ช่างมันเถอะครับ ความจริงคลิปเนี่ยไม่ได้อยากจะมาไม่ได้จะมา review อะไรแบบเต็มรูปแบบขนาดนั้นหรอก แต่จะมาลงหอคอยมุชิน ดูว่า ยากแค่ไหนลองถามใจเธอดู โอเค ไป เรามารุยหอคอยมุชินกันเถอะ Blade Dancer ถ้าเล่นดีๆอ่ะเราสามารถทำมันมึนได้เกือบตลอดเลยนะผมว่า เพราะว่า skill ทำล้มกับ skill stun เนี่ยเยอะมาก ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นหรอก แต่มันแบบ มันก็วนได้อ่ะ ถ้าเราใช้ดีๆอะนะ มาแวว ตอนที่ผมมาลงดันใหม่ๆอ่ะ ผมไม่ค่อยได้ใช้ดึงดูด แต่ผมอยากจะบอกว่าดึงดูดเนี่ยเป็น skill หากินเลยนะ ดีมาก เพราะว่า มันถ่วงเวลาให้ skill เรา cooldown ได้เยอะมาก จริงๆ ไป ตะลุยชั้นแรก ชั้นแรกนะครับ
왔나?
มาแล้วเหรอถ้างั้นทุกคนพร้อมกันหรือยัง
그럼 다들 모였나?
ชั้นแรกนะครับ มันจะให้เราแบบเลือกคู่ต่อสู้ด้วย2 คน
강 호에서 이미 많은 무인 들이 몰려 들었네.
นะครับ ซึ่งเราก็จะเลือกธนูกับเลือก
이 탑에 대 한 소문을 듣고 말이 지.
Force Master ที่เราได้เปรียบ <laughs> เราจะไม่เลือกตัวที่เราเสียเปรียบโดยเด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นเราก็จะย่ำแย่อะไรเงี้ย
자, 그 럼 정정당당히 싸워보 게.
มา ชื่อว่าอะไร ไหน ชื่อว่าอะไร ผมจำไม่ได้ เคยอ่านอยู่ ดามาซ่า ดามาซ่า ใช้ธนูด้วย ชุดมันสวยนะ เอาจริงๆ ชุดมันสวยนะ ป๊าบ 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 เปิดด้วยทำให้ล้ม ดาบสายฟ้า แล้วก็นี่ทำให้ล้มอีกทีนึงนะครับ แล้วก็เนี่ยดูด หลังจากนั้นนี่เราก็ใช้ skill พิเศษ มีอะไรก็จับยัดให้หมด แต่ว่ามัน cooldown มัน cooldown มัน cooldown แย่จังเลย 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 อ่ะ เนี่ย แล้วเราก็ลด damage ลด damage อุ้ย ใจเย็นดิ ใจเย็นดิ ใจเย็น ล้มไปก่อน ล้มไปใหม่ อย่าเพิ่งขึ้นมา อย่าเพิ่งขึ้นมา ล้มไปใหม่ อย่าเพิ่งขึ้นมา เนี่ย คือ เนี่ย วนอย่างเนี้ย อุ้ย เดี๋ยว มานี่ มานี่ นี่แน่ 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 ดูโซ แล้วก็ล้มไป เนี่ยปะไม่ยาก เนี่ย step อะไรอย่างเงี้ย มันจะวนไปวนมาอย่างเงี้ย โอเค มา อีกคนหนึ่ง แล้วก็จะเอา Force Master
좀 싸울 줄 아나 보군. 한 번 은 정 이 없으니 두 번은 싸워야지.
ท่านผู้ที่ คิดว่าเราได้เปรียบ <laughs> คือถ้าเล่นอย่างฟังกูฟังอีกังฟู Master หรือว่าเบสเหมือนกันอ่ะมันจะแบบ
자, 그럼 정정당 당히 싸워보게.
ผมมีความรู้สึกว่าแม่งยากกว่านะครับ กับสาย Force Dancer นะอีไม่ใช่ Blade Dancer นะ แต่กับสายอื่นนี่ผมไม่รู้ มา เริ่มจาก
이 곳은 황제 국의 땅이다.
ตัดขาล้ม สายฟ้าปั๊บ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 หมุนปั๊บเนี่ยเห็นปะเอ้ย ใจเย็น มานี่ก่อนดูดนี่แน่ นี่แน่ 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 แล้วก็ดาบดาบเยอะๆ ดาบเยอะๆนี่แน่ ฟาดเขาให้ ล้มไม่ดี ล้มไม่ดีอุ้ยเจ็บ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 เฮ้ยทำไมเรา slow เราถูกตี เราถูกตี อย่าเพิ่งตี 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 เราเจ็บ เราเจ็บ แล้วก็เวลาตีนะครับ พยายามแบบว่าตีแล้วก็แบบเดินออกข้างอะไรเงี้ย เราจะแบบว่า
제 법이군.
หลบ skill มันได้ไปด้วยได้ด้วยในตัวนะครับ
너 나 방심 말게 세상의 모든 무인이 스승이 라 생각 하고 늘 배우는 자 세를 갖 게.
โอเคไป ชั้นแรกจบแล้ว ตะลุยสู่ชั้น 2เปิดสิลุง ลุงเปิดให้ผมหน่อยสิ <laughs> ลุงไม่ยอมเปิดให้ผมแล้วผมจะเดินเข้าไปได้ไงโอเคชั้นที่2หอคอยมุชินมีทั้งหมด7ชั้นนะครับ คิดว่าน่าจะรู้ๆกันแล้วบางคนอาจจะถึงขั้นเบื่อเกมนี้ไปแล้วนะครับแต่ผมกำลังกระดีกระดาษอยู่เนื่องจากว่าผมไม่ค่อยมีเวลาเล่น <laughs> เพราะฉะนั้นชั่วโมงในการเล่นผมก็จะน้อยกว่าปกติ <laughs> วันหนึ่งน่าจะอยู่ประมาณ2ชั่วโมงอะไรเงี้ยน้ำตาจะไหล
부셔버리 지 못하 다니 다마차
มา
분하다.
โอ้ โหพี่ยักษ์พี่แน่น
다 마차 쉽 게 포기하지 않는다.
พี่แน่น พี่แน่นอย่างเงี้ย พี่แน่นพี่แน่น พี่แน่นพี่แน่นดูสิอุ้ยไม่ทัน นี่แน่บล็อกแป๊บ ไม่ใช่บล็อกหรอกใส่ก็อู้ลบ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  ไอ้บ้า แม่งเอ้ยปั๊บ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 ไอ้ โอ้ยสึกหลบได้พอดี ดีมากเก่งเก่งเก่ง เก่ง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  ป้าบ ป้าบ เอาไปสิเนี่ยใช้แต่ skill เนี่ยเอาจริงๆนะ คนอื่นอาจจะมีวิธี skill ที่ดีกว่านี้นะแต่ผมใช้แต่อย่างนี้ คือแม่งคือแบบดีเนาะ อ่ะอย่าเพิ่งหยุดสิอย่าเพิ่งเหนื่อยอย่าเพิ่งเหนื่อย โอ้ย ป้าบเขาให้อุ้ยมันไม่เนี่ยบล็อก ปั๊บปั๊บปั๊บ อู้เจ็บเจ็บ เจ็บลุงมันเจ็บนะมันเจ็บลุงมันเจ็บมันเจ็บลุง ป้าบก็ให้ลุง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 เหนื่อยแล้วลุงลุงไม่พักเลยเหรอ ไอ้ลบ นี่แน่พุ่งเข้าไปพุ่งเข้าไปไอ้เบม อุ้ย นี่แน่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  สำเร็จ นะครับ ไม่ยากเลย คือใช้อยู่ skill เดียว ชั้นที่3ชั้นที่3จะเป็นชั้นหินผมมีความรู้สึก <laughs> ผมก็รู้สึกว่าแม่งยากเหมือนกันนะเอาจริงๆเพราะว่า
어쩌다 어중이 떠중이가 다 올라가는 구만.
ผมแพ้พวกโจมตีระยะไกล
저런 녀 석들이 올라가면 안 되는 데.
เนี่ยแล้วแม่งยืนรอบเลยเนี่ยแล้วคือแบบ
마침 왔 구만.
แย่
아, 잘 왔네.
มาเอาวะลุยก็ลุย
1, 5층에 모여 있는 도전자들을
ลุยก็ลุย
찌르기
ลุยก็ลุย
그럼 다음 층 으로
ลุยตัดขาก่อน ตัดขาแล้วเสร็จแล้วลด damage อุ้ย เร็วดิ นี่แน่ เรียบร้อยไปหนึ่ง เราจะรอ skill ก่อนก็ได้นะโอเคมันยังไม่มาคือประเด็นอะรอไอ้นี่รอ stun ไม่ใช่เลยหรอกเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว มานี่ดิมานี่เลย
벌써 누가 올라와 있 잖아.
มานี่ มานี่ดิไม่มา ไม่มาเข้าเองนะ ล้มเดี๋ยวนี้ดับสายฟ้า ไม่ฝ่าให้เลยไม่ฝ่าให้เลยไอ้บ้า แบบพอละ ไอ้ โอเคเอาตายแล้วเหรอ ดูไม่ยากอย่างที่คิดนะ โอเค
또 다 른 도 전자가 나타났구만.
ปั๊บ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 
그럼 마지막까지 잘 살아남 게나.
ความจริงอะ หรือไอ้พวกเนี้ยเราไม่ต้องไปตีมันก็ได้นะ เพราะถ้าเราไม่ไปตีมันก็ไม่ตีเราเห็นปะ งั้นเราก็อย่าไปตีมัน <laughs> งั้นเราก็อย่าไปตีมันหรือว่าเราต้องยังหรือว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องตีมันอยู่ดีวะ
아 직 사용할 수 없습니다.
แต่ช่างมันเถอะ มันยังมาไม่ถึงเราก็ยังไม่ต้องไปสนใจมัน มานี่มานี่อย่าเข้าไปใกล้ๆ ล้มไปก่อนสายฟ้าสายฟ้าไม่ฟ้าให้เลย ล้มนี่ล้มล้มล้ม นี่แน่
덤이네.
ยังไม่จบเลยนะยังเหลือผู้ท้าชิงคนสุดท้ายกำลังขึ้นมา
마지막 도전자가 올라오고 있어. 잘 마무리하게나.
โอเค คนสุดท้ายก็คนสุดท้ายรอก็ได้วะ รอก็รอมาแล้ว มาแล้วผู้ไร้นาม เดี๋ยวจะให้ไร้นามไร้ชื่อจริงๆมาดิมาดิตัดขาอุ้ยชิบหาย โอ้โห ไอ้เอ้ย มึงไร้นามแล้ว โอ้โหลุงนี้นะ น่าเล่นก่อน ชิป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  ไอ้ อู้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 เจ็บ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 ไอชิปชิบหายละชิบหายละ ไอ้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 
아직 사용할 수 없습니다.
<laughs> ตายเลย แม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> เวทเอ้ยเนี่ยแหละเขาเรียกว่าปล่อยเอาไว้แล้วแม่งเป็นเสี้ยนหนามแม่งเอ้ย ว้า ชอบนะคือชอบเกมนี้ตรงที่ว่าเนี่ยแบบเนี้ย มันโอ้โห ก่อนอื่นต้องเก็บไอ้พวกไอ้ปืนก่อนแล้วเสร็จแล้วมานี่ อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บโว้ย เจ็บได้ยินไหมเจ็บโอ้โหมันบล็อก อู้เดี๋ยว เจ็บนี่แหละนี่แหละ ฟาดเข้าให้อู้เจ็บเจ็บเจ็บอย่า เนี่ยใช้ skill นี้อย่างเดียวใช้ skill นี้อย่างเดียวใช้ skill นี้อย่างเดียวอู้เจ็บเจ็บอู้ ปิวปิว ดูดดีดูดดีดูดดูด เอาสิเอาให้หมดมีอะไรเอาให้หมดมีอะไรเอาให้หมด ล้มไปเลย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 อ่ะฮิวแป๊บ นี่แน่ฟาดเขาให้ นี่แน่นี่แน่ ถีบหน้าหัน เรียบร้อยนะครับ มา สำหรับผมอะชั้น3กับชั้น7เนี่ยยาก นอกนั้นจะดูเฉยๆไม่มีอะไรชั้นนี้นะครับเราจะเจอซองซิลนะครับสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องซื้อยาอันนี้
기력 환으로 대업을 도울 자를 구하십시오.
นะครับ1เม็ดเพื่อเอาไปให้คู่หูเราสักคนหนึ่งซึ่งปกติแล้วผมก็จะเลือก
신중하게 선택하십 시오.
푸른 지가 언
세 자국을 위해서 함께 싸울 텐가?
Force Master นะครับเพราะว่านางใช้น้ำแข็งและตีจากระยะไกลผมจะได้ไม่ต้องเสียคู่หูไปโดยปริยายนะครับ
켜보겠네.
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะแบบว่าใช้มันที่เป็นพวกโจมตีระยะไกลแล้วก็บุกสิบุกบุกแล้วก็จับเลยเนี่ยความจริง skill ยกอะมันมีประโยชน์มากเลยเห็นไหม อ้ายนี่แน่นี่แน่นี่แน่ ล้มไปล้มไป จับฟาด จับฟาด1 2 3 4ฟาด1อู้ลบลบลบโอ้โห คิวแป๊บ1 2 3ฟาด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  นี่แน่นี่แน่ยกใหม่ยกใหม่สายฟ้าสายฟ้าดาบแยกดาบแยกดาบแยกแยกสิแยกไม่แยกเลยเหรอ นี่แน่1 2 3อ้าวเอาลบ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  มิดบิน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 ฟาด1 2 3ฟาด1 2 3ฟาดเนี่ยแยกอยู่อย่างเงี้ยวนอย่างเงี้ยวนอย่าง นี่แน่อย่ามา นี่แน่ นี่แน่อย่ามาหือ อย่ามาหือ อย่ามาหือมีเลือดสมุนมีเลือดสมุน รวมมานี่เลยมีเลือดสมุนก็รวมกันจะได้ตีทั้งกลุ่ม เรียบร้อย ชนะก็ไม่ยาก ชนะ ตอนผมเห็นครั้งแรกกับแม่เจ้าแม่ง
무공은 힘과 정확도도 중요하지만 속 도도 중요 하지.
ดูขนาดแม่งดูขนาดตัวแม่งดิ คือ กับไอเนี้ยผมว่าผมเตี้ยแล้วนะ
여 긴 뭐 복잡한 거 없어.
นี่ยังแค่ข้อเข่า
빨리 부수면 돼.
<laughs> แค่ข้อเข่า
천진관은 저것 들 이 움
문 파 원 이 접
นี่แน่
직 이 기 도
속 했 습 니다.
นี่แน่
전에
นี่แน่
전부 부 셔버리 고 돼.
นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ยกยกยกสายฟ้าสายฟ้าจับลากดาบดาบแยกดาบแยกดาบแยกนี่แน่นี่แน่ ล้มไปใหม่ล้ม เหมือนเดิมนะครับแบบเดิมเลยบล็อกก่อนไม่ได้บล็อกลด damage นี่แน่เตะ2 3ฟาด1 2 3ฟาด1 2 3ฟาด1 2 3นี่แน่1 2 3นี่แน่โอ้ลบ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 แต่ความจริงอะเรามี skill ที่เป็นบล็อกอยู่ ยกขึ้นมายกขึ้นมา นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ อู้หลบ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  นี่แน่เข้าไปเข้าไปดาบมีดบินเข้าไปอู้เจ็บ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  นี่แน่1 2 3ว่า1 2 3นี่แน่ความจริงอ่ะถ้าเกิดว่าใครแบบแม่นๆหน่อยอ่ะใช้บล็อกได้อ่ะก็ยืนข้างหน้ามาเลยก็ได้นะไม่ต้องแบบเดินวนแบบผมแต่ผมไม่แม่นไงบอกตามตรงเป๊ะ อีกอย่างหนึ่งเล่นอย่างง่ายกว่าไม่ต้องมานั่งคอยจับจังหวะฟาดเข้าให้ ฟาดเข้าให้ ฟาดเข้าให้ จะตายแล้วลุงลุงลุง ลุงพี่นั่น พี่นั่นพี่นั่นนี่แน่อีกนิดนึง อีกนิดนึงเรียบร้อย ไป ชั้นที่6ยากไหม ก็ ไม่ยากแต่ ถ้าประมาทก็เดี้ยงได้
생명의 정수가 없으면 돌림판은 무용지물이지요.
เคยแบบว่ารีบไง แล้วก็ลงแบบรีบๆอะไรเงี้ยแล้วก็เดี้ยงไง
생명의 정수가 있어야 돌림판 악한 영수가 나와야 할 텐데.
จากที่ แบงรีบก็ สรุปช้ากว่าเดิม เวรกรรม
여긴 직원이 영수와 대결하던
원족의 수장이 나오십니다.
มา
저기 돌림판이 보이나?
นุ้งลิงเอ้ย
생명의 정수를 사용해서
그럼 뒤를 보세요.
เอ้ย
돌림판을 돌리면 영수 중 한 놈이 나타날 게야.
ชั้นนี้ดูเหมือนมันจะแรนดอม นี่แน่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 เดี๋ยว มาไหนๆก็ ยกสิยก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 นี่แน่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  ไม่ดาบไม่แยกออกมา นี่แน่อู้หลบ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  โป๊กเขาให้นี่แน่ 1 1 2นี่แน่1 2 3ปาร์ต1 2 3ตีให้1 2 3นี่แน่1 2 3นี่แน่ อู้หลบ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  มาเอาบินเอาหมุนหมุนใหญ่เลยเอาหมุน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  นี่แน่หมุนหมุนเหรอหมุนยกอีกหมุนยกให้ยกให้
아직 사용할 수 없 습니다.
นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ดูดโซด้วย นี่แน่1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3โอ้เจ็บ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 โอ้หลบหลบหลบ ไอ้บ้า โอ้โหบล็อกทันบล็อกได้อีก2 3ป้าบ1 2 3นี่แน่ นี่แน่ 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 เอาดีเอาดี เอาดีโอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้โหแม่งงัด แม่งงัด โอ้โหอย่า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 ไม่ได้กินหรอกไม่ได้กินหรอก โอ้เจ็บเจ็บเจ็บเอฟลุกลุกลุกดิไอ้1 2 3เล่นจะอย่างนี้ก็ได้วะ ดู skill โซหมด1 2 3 4นี่แน่โอ้โห ชิบหายเดี๋ยวขอกินยาแป๊บ อู้หลบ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  นี่แน่1 2 3โอ้โห ไอ้โอ้โหมึน อยู่แป๊บอยู่แป๊บ ฟาดเข้าให้ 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 โอ้โหทำไมไม่งัดง่ายจังวะไอ้ลบ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ แม่งไม่ล้มเลยว่ะจะพยายามไม่ล้มไม่ล้มเลยไม่ล้มเลย ทำไมไม่ล้มเลย ไม่ล้มก็ตายเนี่ย โอ้โหแม่เคยวาดอ่ะ เอาละเราบล็อกแล้ว นายทำอะไรเราไม่ได้แหละฮ่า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  โอเคไปชั้นสุดท้ายชั้น6ไม่ใช่ชั้น7ระหว่างทางเราต้องกินยาฟื้นฟู
문파원이 접속했습니 다.
กินยาฟื้นฟูเข้าไป นะครับแม่ง cooldown นาน cooldown ตั้ง60วิแต่เข้าใจเพราะถ้าแม่งไม่ cooldown อย่างนี้เราก็กินได้เรื่อยๆเอาล่ะนี่แหละปัญหาคำถามคือ ผมจะผ่านมันไปได้ไหม
부끄럽지 않은 승부였어.
ไม่ง่ายนะผมว่าด่านอีตัวนี้แม่งยาก
과연
แต่ถ้าเกิดว่าเราจับหลักได้อะมันก็ดูเหมือนจะง่ายนะ
큰 제 일검 이라 불릴 만 하구만. 과찬이십니다.
มาก่อนอื่นผมขอ
그나저나 여기까 지 올라온 자가 또 있네.
ก่อนอื่น ตัดขาก่อนแล้วสายฟ้า
한 수 가르침을 받겠네.
2 3 ฟ้า อย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุกไม่ให้ลุกไม่ให้ลุกหรอกไม่ให้ลุกลุกแล้วก็ดูดลุกแล้วก็ดูดลุกแล้วก็ดูด
조건이 맞지 않 아 사 용할 수 없습니다.
ปาบปาบปาบ นี่แน่ หนึ่ง มีดบินอุ้ย
검의 발톱.
อู้เคาน์เตอร์เหรอเคาน์เตอร์ดิเคาน์เตอร์ดิเคาน์เตอร์ไอ้นี่1 2 3ฟาดตัดขาตัดขา นี่ไง1 2 3ฟาด1 2 3มีด
거북의 숨결 사 정을 두지 않겠네.
บินมีดบิน 1 2 3อย่าเพิ่งลุกขอร้อง อย่าเพิ่งมันตรงพื้นมันจะมีน้ำแข็งด้วยนะครับต้องระวัง นี่แน่นี่แน่นี่แน่เอาสิดาบแยกแล้วดาบแยกแล้วได้ เดี๋ยว โอ้โหเดี๋ยว2 3โอ้เดี๋ยว บล็อกแป๊บ นี่แน่ตัดขา1 2 3ฟาด1 2 3ฟาดเอ้ยเดี๋ยว
조건이 맞지 않아 사용할 수 없습 니다.
ลบ เตะล้มไปเลยล้มไปเลย อุ้ยเจ็บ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  อุ้ยโซหมดโซหมดดูดก่อนดูดก่อนมาตรงกลางมาตรงกลางมาตรงกลาง มาตรงกลางขอดูดโซแป๊บดูดโซ จิ้มเขาให้ ล้มไม่ใหม่สายฟ้าไม่ฟ้าให้กูเลย
거북의 숨결.
มึนแป๊บ มึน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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย บินไม่ดีบินอุ้ยแม่งไม่ล้มวะ
봉황의 날개.
มันไม่ล้มอุ้ย2 3โอ้ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่2 3ฟาดหนึ่งอุ้ยชิบหายแล้ว งานหยาบ ไอ้ นี่แน่ดูจะเล่นอะไรจะเล่นอะไรนี่แน่นี่แน่ จิ้มก็ให้นี่แน่เตะล้มมาด้วย1 2 3ตัดขาตัดขา ฟาดเขาให้ ฟาดเขาให้ ใช้ skill เดียวล้มไปก่อนอย่าเพิ่งใช้ skill ขอแป๊บนึง จะตายล้มไปอีกนิดนึง
흑룡과 용의 포효.
เอาดีเอาดีตามสบายอู้เจ็บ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 
흑무검 거 북의 숨결.
ไอ้ดีเด้ดีเด้1 2 3 4ดูด ดีนะที่ดูดแม่งไม่งั้นแม่งดิ้นไม่งั้นแม่งดิ้นไม่งั้นแม่งดิ้น ดูโตด้วย จิ้มก็ให้เตะ เตะเตะเตะ ล้มไปก่อนล้มไปก่อน1 2 3ฟาด1 2 3
용의 포효.
เอาละแม่งอันนี้ละ เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์อุ้ยชิบหายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
거북의 숨결.
ล้มไม่ดีล้มไม่ดี1 2 3ฟาดโอ้โหแม่งอีกแล้วแม่งอีกแล้ว เอาดิมึนมึนไม่มึนมึนไม่มึนไม่มึนเหรอพี่งั้นจับดูดไม่มึนงั้นจับดูดไม่งั้น จับมูดูด ไอ้ นี่แน่ เตะเตะเตะเนี่ยหัวทิ่มหัวทิ่ม คือเล่นอาชีพ Blade Dancer อะแม่งเล่นไปลุ้นไปอะหัวใจจะวาย
잡네. 이것은 자네에게 양보하지.
เฮ้ยไอ้8แต่ก็ยังไม่มีอันนั่นอยู่ดีไหม กุญแจใช้3อัน ได้ดาบเลยวะ ดาบ Lyn ใช่ดาบนี้ป่ะที่เราเอาไปอัปเดตอัปเกรดอะ ไม่ใช่ว่ะอันนี้มันฮีโร่ดาบเพื่อสุขภาพดาบส่วนสุขภาพ
백 운선사의 선.
นี่ต้องเปิดอันนี้ปะวะ ขอดีๆนะลูก เอาไม่ใช่ ไม่เห็นได้เลยเลย สรุปมานี่ได้อะไรบ้างคำตอบคือไม่ได้เลยเลยโอเคช่างมันเถอะ นะครับก็อย่างที่เห็นว่า ดาบลมเป็นอะไรแบบนั้น โอเคก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าที่ยังเป็นอะไรไม่รู้นะครับ ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันครับสวัสดีครับแล้วเดี๋ยวเจอกันอย่าลืมนะครับถ้าเกิดชอบกดไลค์กดแชร์กันด้วยนิดนึงนะครับ ไป บ๊ายบาย คี 1,700 แล้วอัตราคี 41% สุดยอดซึ่งมันยังดันได้อีก นะครับ พยายามเอาแบบให้สูงสุด ซึ่งมันน่าจะต้องได้ วิญญาณจากออร่า